ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับแอน Someday Channel นะคะ วันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ ก็จะเป็นของถูกและดีทั้งของกิน เครื่องสำอางต่างๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับทรงผมใหม่
จริงๆอยากให้มันสั้นกว่านี้แต่มันเออช่างเขาบอกว่าแค่นี้ดีกว่าก็เลยก็โอเคโอเคแค่นี้ก็ได้ค่ะ
ก็ก่อนที่จะไปดูถูกและดีไอเทมใหม่จากเซเว่นนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube ให้แอนด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe ช่อง ไอ จี ให้ด้วยนะคะ ทั้งสองช่องเลยเดี๋ยวแอนจะมาเป็นหมวดหมู่ไปนะคะ หมวดหมู่แรกก็จะมาในส่วนของ Skin care ก่อนนะคะ เริ่มจากตัวนี้เลยค่ะ นี่ Snail White Icy Mask นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นมาร์คบำรุงก่อนนอนที่ไม่ต้องล้างออกนะคะ ที่จะช่วยฟื้นฟูผิว ตัวนี้เขาก็จะมีคอลลาเจนจากเมือกหอยทากนะคะ พอมาร์คข้ามคืนแล้วเนี่ยพอตื่นมาเราจะรู้สึกว่าหน้าเรานุ่มเด้งนะคะ แล้วก็มีความขาวกระจ่างใสขึ้น แอนเลยชอบมาร์คตัวนี้มากๆ ส่วนของรอยแดงรอยดำนะคะ เขาก็ช่วยด้วยนิดนึงนะ เดี๋ยวแอนจะโชว์เนื้อของเขาให้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวแอนตัดให้ทุกคนไปดูคลิปที่แอนใช้ตอนกลางคืนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างไปดูกัน
อันนี้นะคะแอนก็จะทาแค่บางๆ เมื่อกี้โชว์เนื้อให้ทุกคนดูแล้วใช่ไหม แล้วก็มาทิ้งไว้แล้วเราก็ไปนอนได้นะคะ
คือเนื้อเขาแบบบางเบาเกลี่ยง่ายนะ ซึมไวด้วยนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะถ้าสมมุติว่าเป็นมาร์กแบบไว้ข้ามคืนนะหลายๆ คนอาจจะแบบกลัวว่าตื่นมาแล้วน่าจะมันเหนียวเหนอะหนะคือตัวนี้ไม่นะ โอเคนะคะ ก็สำหรับมาร์กตัวนี้แอนใช้ดีแล้วก็อยากจะบอกต่อนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ไปอย่างต่อเนื่องนะมันก็จะเห็นผลที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ก็รูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็ราคา สามสิบเก้า บาทมีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะตัวต่อไปนะคะก็คือซิตราตัวนี้นะคะเป็นครีมทาผิวนั่นเองนะคือตัวนี้สำหรับคนที่ต้องการแบบให้ผิวขาวหรือผิวกระจ่างใสขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบสูตรออร่าเจล เจลใสๆ อู้ กลิ่นหอมมาก แอนชอบที่มันเป็นเนื้อเจลเพราะว่ามันจะซึมไวมาก เขาก็จะมีส่วนผสมของวิตามินมะเขือเทศอะไรอย่างนี้นะคะ ที่จะช่วยแบบเรื่องผิวขาวกระจ่างใสโดยเฉพาะเลยนะ ถ้าใช้ต่อเนื่องติดต่อกันนะแอนรู้สึกว่ามันแบบขาวกระจ่างใสคือผิวกายแอนใช้อะไรบ้างตอนนี้นะคะ แอนใช้เป็นตัวนี้อยู่นะ ก็ถูกมากราคาแค่ ยี่สิบเก้า บาทนะคะ ก็ใช้ใช้ได้เยอะนะ แบบแอนรู้สึกว่ามันเยอะมากๆ ก็ทาได้ทั้งแขนทาได้ทั้งขาแล้วก็ทั้งตัวเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นครีมซองของจุฬาเฮิร์บนะคะ ก็คือเป็น เซรั่มแครอทแล้วก็ดีดีครีมแตงโมอันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะแอนก็จะไม่พูดเยอะเนาะเพราะว่ามีคลิปที่แบบรีวิวไปเต็มๆของสองตัวนี้นะคะอันนี้ไปดูได้คือมันใช้แล้วดีจริงๆนี่จะเป็นเซรั่มที่แบบทำให้หน้าขาวแบบกระจ่างใสขึ้นแบบกู้หน้าโทรมอะไรอย่างนี้ส่วนดีดีครีมแตงโมเนี้ยใช้กันเยอะมากนะที่จะช่วยปรับสภาพผิวให้กระจ่างใสขึ้นแล้วก็ผิวเรียบเนียนสม่ำเสมอเป็นแบบ base ก่อนลงรองพื้นก็ได้ตัวนี้นะส่วนราคานะคะก็ตามนี้เลยค่ะมาในหมวดหมู่ของเครื่องสำอางก่อน อย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็นลิปค่ะ ลิปของนามินะคะ นามิ Makeup Pro So Chic Moisture Matte Lip and Cheek มีทั้งหมด สี่ เฉดสีนะคะ ตัวนี้ก็ทาได้ทั้งตาทั้งแก้มทั้งปาก ก็เป็นลิปคอลเลกชันใหม่ของนามินะคะ ซึ่งนามิก็เคยออกคอลเลกชันแรกมาแล้ว อันนั้นสีก็สวยเหมือนกันนะแอนก็ชอบ แต่ว่าอันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ ตัวนี้ทำให้ปากนุ่มก็คือเขาผสมบำรุงจาก shea butter นะคะ ที่จะทำให้แบบปากนุ่มแล้วแบบ ทาแล้วไม่แตกไม่แห้งนะคะเขาเนี่ยก็ยังผสมวิตามิน อี นะคะ ที่จะช่วยทำให้ปากเราเนี่ยชุ่มชื้น เดี๋ยวแอนจะ swatch ทั้งสี่สีให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เพื่อนชอบสีไหนกันบ้าง แอนอะชอบสีนี้ สีเบอร์สองนะคะ เดี๋ยวจะมาทาให้ดูนะ จะใช้สีเบอร์สองนะคะ ก็ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจริงๆจะทาแบบเต็มปากก็ได้หรือว่าจะทาแบบเบอร์เบอร์ก็ได้นะคะทาได้ทั้งตาทั้งแก้มทั้งปากสีชัดมากแล้วก็เนื้อแบบเนื้อลิปนุ่มเกลี่ยง่ายนะคะไม่ทำให้แบบตกล่องด้วยเม็ดสีเขาแน่นมากนะคะทำให้ปากแบบชุ่มชื้นด้วยซองละสี่สิบเก้าบาทมีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะคะต่อมานะคะก็เป็นตัวนี้ค่ะ บี บี ของนามินะคะตัวเนี้ยมันดังอยู่แล้วนะแล้วก็ใช้ดีมากๆด้วยแต่ว่าอันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะที่เขาออกมาที่จะช่วยแบบป้องกันแดดมากขึ้นปกปิดได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็คุมมันได้มากขึ้นเดี๋ยวแอนจะให้ดูเนื้อของเขานะคะ เนื้อของเขาจะมีความแบบเกลี่ยง่ายนะเนี่ยแล้วก็ให้ผิวที่มีความแบบเออเป็นธรรมชาตินะคะเพิ่มความปกปิดนะคะก็เป็น บี บี อีกอันนึงนะคะที่แอนแนะนำมากๆเพราะว่าใช้แล้วแบบดีเกลี่ยง่ายปกปิดโอเคเลยนะคะแค่สี่สิบเก้าบาทนะคะใช้ได้นานเลยทีเดียวนะต่อมานะคะก็จะเป็นอายไลเนอร์ของ บี เอส ซี นะคะราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะเป็นอายไลเนอร์ที่แอนชอบอายไลเนอร์แบบนี้ปกติอ่ะแอนจะไม่ค่อยชอบทาอายไลเนอร์ใช่ไหมเพราะว่าแอนเขียนไม่ค่อยเป็นนะคะแต่ว่าตัวนี้มันเขียนง่ายเป็นหัวแบบเนี้ย มันก็เลยเขียนง่ายหน่อยมันไม่ใช่แบบเป็นแท่งเล็กๆที่แบบเขียนยากๆแล้วเนื้อเขาจะเป็นเออเขาเรียกว่าอะไร liquid อะ เนี่ย ชัดมาก แล้วมันก็แห้งเร็วด้วยนะคะทุกคนคือสีมันชัดนะคะไม่เลอะระหว่างวันนะแอนชอบมากตัวนี้นะคะใครที่อยากหาอายไลเนอร์แบบถูกๆดีๆก็นี่เลยต่อมานะคะก็เป็นตัวนี้เลยค่ะอันนี้หลายๆคนน่าจะเคยเห็นเป็นแบบเหมือนดีท็อกช่วยในการขับถ่ายนะคะคือตัวนี้แอนชอบมากแอนซื้อมาเป็นกล่องใหญ่ๆที่มันมีหลายๆซองเลยอะตัวนี้นะคะราคากล่องนึงก็เก้าสิบเก้าบาทมีทั้งหมดสี่ซองนะคะอันนี้แนะนำมากเห็นคนแบบรีวิวเยอะมากเกี่ยวกับตัวนี้นะคะที่กินแล้วแบบพุงยุบอะตอนแรกๆอะแอนกินแล้วแอนแบบพุงยุบจริงนะทุกคนแต่ว่าคือกินเยอะๆมันก็ไม่ดีนะพวกดีท็อกอะไรอย่างเงี้ยก็กินแบบนานๆทีดีท็อกเดือนละครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งก็อาจจะกินติดกันนะอ่ะอาทิตย์หนึ่งกินทุกวันอะไรเงี้ยไม่ควรกินแบบบ่อยมากๆเพราะไม่งั้นอ่ะการขับถ่ายในร่างกายเราก็จะเสียสมดุลนะคะดังนั้นเนี่ยกินในช่วงที่แบบท้องผูกหรืออะไรอย่างงี้ดีกว่าตาแอนเบลอร์มากทุกคน ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่ามาในส่วนของหมวดหมู่ของกินนะคะที่แอนชอบมากที่สุดเลยก็คืออันนี้ทุกคนของเจเล่อะมีหลายสูตรมากๆแอนกินแบบเยอะมากนะคะแต่ว่าอันนี้เหลือในตู้เย็นแค่อันเดียวคือแอนซื้อมาหลายสูตรมากเนี้ยสำหรับใครที่แบบอยากผอมแล้วก็อยากได้รับวิตามินแล้วก็กินเหมือนเป็นขนมอ่ะถ้าสมมุติว่าเราช่วงไหนเราลดความอ้วนคุมน้ำหนักแล้วเราไม่อยากกินเยอะแต่ว่ายังอยากกินอะไรที่มีรสชาติแบบขนมหน่อยก็คือเนี้ยแนะนำนะมันก็จะแคลน้อยมากๆเลยนะอันนี้ห้าสิบแคลจะมีสูตรที่เป็นสีม่วงมั้งอันนั้นแค่สี่สิบห้าแคลแคลน้อยมากๆแล้วก็กินแบบอิ่มนะอยู่ท้องด้วยคือไม่อยากผอมก็กินได้นะกินเป็นแบบวิตามินเพื่อสุขภาพอะไรอย่างนี้นะคะกินแบบเอาอร่อยก็ได้เพราะว่ามันอร่อยด้วยนะเฮ้ยคอเริ่มแห้งแล้วอ่ะเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ยทุกคน เสียงเริ่มเปลี่ยนนะ <laughs> กลัวตัวเองเหมือนกันนะเนี่ยอย่างหนึ่งนะคะที่แอนชอบเหมือนกันก็คืออันนี้นะคะ อันนี้หลายๆคนเคยเห็นหรือเปล่าตัวนี้นะคะก็จะเป็นชาที่แอนเอาไว้จิบอะคือเขาไม่มีน้ำตาลนะคะจะเป็นแบบชาเพียวๆเลยที่รู้สึกว่ากินแล้วผอมมากไม่รู้สึกถึงน้ำตาลไม่รู้สึกถึงความอ้วนเลยแต่เจ็บคอจริงๆนะสงสัยพูดเยอะเกินตัวนี้ชอบมากมีสองสูตรก็ไม่รู้ว่าต่างกันยังไงแต่ว่าแอนชอบสูตรนี้นะคะถ้าสมมติว่าอยากลดความอ้วนจริงๆมีอันเดียวหนึ่งเดียวในใจอันนี้แล้วแต่ที่แบบคนชอบเลยนะว่าแบบแต่ละคนชอบแบบไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าแอนอะชอบอันนี้ที่สุดนะคะก็คือของเกษตรนะคะเป็นวุ้นเส้นตาเกษตรอะวุ้นเส้นเย็นตาโฟอันนี้รสชาติมันเข้มข้นมากแคลร้อยสามสิบนะคะแต่ว่าแคลน้อยเนี่ยเราก็ต้องแลกมาด้วยโซเดียมที่มันเยอะมากเพราะรสชาติมันเข้มข้นมากโซเดียมแบบพันหกก็คือกินอันนี้แล้วทั้งวันเพื่อนๆก็คือกินเกลือหรือว่ากินอะไรรสเค็มไม่ได้เลยที่มีโซเดียมพวกมาม่าอะไรเงี้ยโซเดียมมันเยอะอยู่แล้วนะคะให้แอนเลือกในหมวดหมู่แบบมาม่าอยากซื้อแบบมาม่าไปหาซื้อมาม่าครับอะไรเงี้ยแอนก็จะเลือกเป็นเอ่อตัวนี้นะคะส่วนตอนเช้านะคะแบบว่าเออสาว healthy ที่จะทำแซนด์วิชกินเองนะคะแอนก็แนะนำเป็นฟาร์มเฮาส์อันนี้ฟาร์มเฮาส์โฮลวีตนะคะคือเอาจริงๆอ่ะแอนชอบของคิวบิกมากกว่าเพราะว่าจะมีเปอร์เซ็นต์ของแป้งโฮลวีตเยอะกว่าแต่ว่าที่เซเว่นมันไม่มีไงมันไม่มีคิวบิกขายนะคะอันนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่โอเคเหมือนกันว่าแคลมันน้อยนะคะแล้วก็เป็นแป้งแบบไม่ขัดสีด้วยมันตัวนี้สองแผ่นก็แค่ร้อย สี่สิบ แคลก็คือแผ่นหนึ่งเจ็ดสิบ แคลเองนะ ก็ถือว่าแคลน้อยมากๆเลยนะ คนตอนนี้นะคะก็จบไปแล้วมีเพียงเท่านี้อาจจะมีน้อยหน่อยแต่ว่าคือแอนเลือกแต่อันที่แอนแบบชอบจริงๆนะเออชอบประมาณเนี้ยอันที่แอนกินบ่อยที่สุดแล้วก็อยากจะมาแนะนำที่สุดนะไว้เดี๋ยวจะหาแบบไอเทมอื่นๆใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะคะก็ดูกันเพลินๆไปอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะไว้จะมาอัปเดตอีกทีนึงว่ามีอะไรที่ชอบอีกมีอะไรที่ยังไม่เคยมาบอกอีกว่าชอบนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้แอนด้วยนะคะทั้งช่อง YouTube นะคะแล้วก็กด subscribe ทั้งช่อง ไอ จี ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะคะทุกคนแล้วผมใหม่แอนเป็นไงบ้างคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าเฮ้ยมันสั้นกว่านี้ดีกว่าไหมหรือว่าแค่นี้ดีแล้วแต่ว่าใจแอนอยากให้ตัดสั้นกว่านี้ก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวมันยาวเพิ่มเดี๋ยวจะไปตัดอีก ก็สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย